นี่ฮาวไฮไฮ Hinabe HongFei มาแล้วค่ะ ทุกคนคะวันนี้ได้กินอะไรกันหรือยัง ส่วนเฟยน่ะยังไม่มีอะไรตกถึงท้องตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ดังนั้นเฟยก็เลยต้องระเห็จลำแข้งของตัวเองนะคะ ออกมาเพื่อหาเลี้ยงชีพตัวเองนะคะเนี่ยตอนนี้เฟยอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะพอดีว่าได้พิกัดมาจากพี่ทีมงานนะคะว่าที่เนี่ยมีของกินให้โดนะคะ ก็หวังว่าจะได้อาหารที่ดีได้เสบียงที่ดีจากที่นี่ติดไม้ติดมือไปสักแบบหนึ่งกิโลอะไรอย่างนี้นะคะเริ่มทำภารกิจโดของกินกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนคะเฟยมาถึงแล้วเฟยเข้ามาจากประตูนี้นะคะแต่ก็เดินตรงมาแล้วเฟยเห็นเห็นอะไรเอ่ยขวดโปรตีนนะคะเราก็โดสิคะอย่ารออะไรอ้าตรงนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนโอ้โหแล้วรู้ไหมคะว่าโปรตีนอ่ะเขาไม่ได้ขายกันราคาถูกๆนะมันขายขวดแล้วแบบประมาณเอ๊ะอะไรเลยอะไรเลยหลังมาอะไรเลยหลังมาไม่รู้ไม่รู้วิ่งวิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวมันมันมันมีสองคนมันมีสองคน
Surprise, motherfucker.
มันมีสองคน ฮัลโหลพองแม่บันเทิงจริงๆทีมงานของเราแต่ละเกมที่สรรหามาให้โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่เฮ้ยเห็นแสงสีแดงๆเห็นแสงสีแดงๆไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเขาเขาเขาจำผิดเขาจำผิดเย้ไอ้โง่แกมันโง่อ้าวว้าขอโทษค่ะขอโทษส่องซ้ายปุ๊บส่องขวาปุ๊บรอดรอดหุยหุยหุยอ่าเขากำลังเดินอยู่ตรงนั้นค่ะทางสะดวกซาซาเกโยซาซาเกโยเดี๋ยวได้ยินเสียงร้องเหรอได้ยินเสียงร้องอย่างนั้นเหรอชิโซโมซาซาเกโยนี่จะเอาไฟฉายฟาดไม่ได้เหรอ
ทางสะดวก
ดูทุกคนทุกคนดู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 ตามมุมกล้องเฟยนะคะดูเขาสิคะบางทีเขาก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมคะว่านอกจากกล้ามเขาจะเป็นล่ำสันแล้วเขายังวิ่งเร็วหูเฟยโดนนักกล้ามลุมด้วยแหละ <laughs> เอ๊ะการไล่ล้อมไปด้วยกล้ามก็เป็นสิ่งที่คิโมจิเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทุกคนรู้ไหมคะว่าบางทีอ่ะการหลบอยู่ใต้โต๊ะกับใครสองต่อสองเหมือนกำลังหลบหนีอะไรสักอย่างอะค่ะอารมณ์แบบเราลอบเข้ามาในโรงเรียนตอนดึกๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เข้ามาหลบตรงนี้ไม่ให้อาจารย์เขาเห็นบางทีก็เป็นเรื่องที่เร้าใจเหมือนกันเหมือนสถานการณ์ตอนนี้เลยเร้าใจมากค่ะทุกคนเห็นไหม อ้าแต่เขาไม่เห็นเราด้วยแหละเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากล้ามเนื้อนะคะไม่ได้ทำให้คนเราฉลาดขึ้นการหวนคืนสู่วานอนต่างหากที่จะทำให้เราฉลาดได้อย่างแท้จริง
อุกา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 ยังอยู่หน้าห้องอยู่เลยอุกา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 
ทุกคนเหลืออีกอันเดียวเฟยก็จะสามารถเอาโปรตีนไปชั่งโลขายได้แล้วแหละ ไม่หวั่นไหวไปกับกล้ามนี่ได้แล้วเราต้องกลับไปเฟยจะไม่วิ่งหรอกนะเดินย่องเบาไป โอ้โอ้อย่าอุตส่าห์ได้โปรตีนครบแล้วอย่ามายุ่ง ไม่มีโต๊ะไม่มีโต๊ะไม่มีโต๊ะ โอ้ยฮัลโหล ฮัลโหลหัวนม หัวนมที่ฉันขังไข่ โปรตีนอะไม่ต้องสนมันแล้วค่ะทุกคนเราวิ่งไปหาพี่ก้ามกันดีกว่า เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้สายตาเฟยอะ จดจ่ออยู่ที่ว้าว กล้ามของหนูกล้ามของหนู เขากำลังใกล้เข้ามา อ้าตามมาสิคะที่รักแน่จริงก็มาจับให้ทันเลยอ้าอ้าอ้าทางตันอ้า อ้าตันซะแล้วอ้าไม่นะ อ้า ไม่ได้ชอบการโดนไล่ต้อนเข้ากำแพงนะคะพอเฟยเห็นประตูทางออกอันนี้เฟยก็ได้สติขึ้นมาว่าต้องกลับบ้านอย่างรวดเร็วไม่อยู่แล้วทีเนี้ยมันล้างสมองคนได้หัวนมล้างสมองคนหัวนมสะกดจิตไม่นะคะไม่นะคะไม่นะหัวนมอันนั้นน่ะถึงแม้ว่ามันจะเย้ายวนใจแค่ไหนแต่แต่แต่ไม่แต่ไม่ได้ไม่ได้นะ หัวนมเฮ้ยใกล้ความจริงแล้วค่ะอีกแค่สามอันเท่านั้นจะกลับไปหาสาวๆได้แล้วเอาโปรตีนมาจะได้เอาไปเพาะกล้าม มีการ jump scare ด้วยเหรอ ใจหมดไอหัวนมบ้าเอ้ยไอหัวนมบ้าเอ้ยไอหัวนมบ้าเอ้ยไอไอหัวนมบ้าไอหัวนมบ้าไอหัวนมบ้า ไอสมองหัวนมสมองเข้า สมองเข้าเท่าเม็ดหัวนมหัวนมหัวนม หัวนมเรืองแสงดีจังเลย โอ้โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วมันหวั่นไหวเห็นหัวนมแล้วมันโอ้โดกิโดกิวาคูวาคูจังเลยอ๋อสาวสาวบางทีบางทีเฟยอาจจะไม่สามารถกลับไปหาสาวๆได้อีกต่อไปแล้วเฟยจะต้องอยู่ที่นี่ใช่จะต้องอยู่กับที่รักเหล่านี้อ๋อ ทุกคนสาวๆเฟยไม่อาจต้านทานความหวั่นไหวเออ